ครับวันนี้เราพาชมสวนกันฮะเหมือนเดิมฮะชอบชมสวนตัวเองอันนี้ผมเพิ่ง จะปลูกไป ที่เก็บไปเมื่อวันศุกร์ ที่แล้วนี้ก็ปลูกลงเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ ไวมาก ทำคนเดียวนะฮะ ไม่อยากจะคุย ว่าทำคนเดียวนี่ฮะปลูกไปหมดแล้วที่เก็บไปนะฮะอันนี้มันคนละรอบกัน อันนี้ก็จะเป็นรอบ ที่เก็บอีก อาทิตย์ หนึ่ง นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมาดูเลเวลเห็นไหมครับมองดูสวนนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ก็จะโตระดับหนึ่งอันนี้ครับผมปลูกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ฮะ นี่ฮะอันนี้ก็อีกอาทิตย์หนึ่ง อันนี้เก็บได้แล้วเนี่ยไอ้เลสเนี่ย เก็บไปใช้เองฮะอันเนี้ย ครับ แล้วก็มีเห็นไหมฮะอันนี้ก็มีอีกอาทิตย์หนึ่ง เห็นไหมฮะ ต้นก็จะประมาณนี้นี่ cos Green cos Green oak มีอยู่ 3,000 พีเซียวีเซอร์คีเอบี แล้วแต่ผมก็ซื้อ ลองดูอันไหนดีผมก็ปลูกมาหมดแล้วฮะ ลองทดลองอันนี้ ฟิเล คิทาเบลเห็นไหมฮะอันนี้เก็บได้แล้วที่นี้ มานู red oak โอปาลิก red oak นี้ red oak ผมก็ปลูกมาหลายยี่ห้อแล้วฮะมีแดงมากแดงน้อย โตช้าโตเร็วอันนี้ผมเอาแรมออกแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้ฝนตก รู้สึกว่าแดดจะไม่พอเกษตรกรจะต้องรู้ด้วยครับว่า หน้าตาพืชของเราเนี่ย เมื่อผ่านไปแล้ว1 อาทิตย์2 อาทิตย์อะแล้วต้นเกิดอาการอะไรเนี่ยยืดเนี่ยฮะ เนี่ยยืดเริ่มยืดออกทั้งที่แปลงนู้นลงพร้อมกันแต่ไม่ยืดเพราะว่าหลังคาเขาไม่ได้คุมเห็นไหมฮะพอหลังคาเนี้ยคุม ก็เลยมีการบังแสงนิดหน่อยก็เลยต้อง ผมก็เลยต้องเอาสแลมลงนะครับอันนี้ red oak อันนี้จะเก็บอาทิตย์นี้ red coral เห็นไหมฮะ อันนี้เล็กๆมันคนละที่กันนะฮะแต่มันปลูกอยู่ด้วยกัน คนละแถวเฉยๆ ครับอันนี้ green oak เห็นไหมฮะ เดี๋ยวพอเปลี่ยนน้ำพรุ่งนี้ ให้น้ำเปล่า2 วันก็จะฟูขึ้นอีกอันนี้ของอีกอาทิตย์นึงฮะ ฟูขึ้นอีกฟูขึ้นอีก อันนี้ความจริงก็เป็นของอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่อาทิตย์นี้ฮะแต่ผมปลูกแซมกันเพราะปลูกกับโรงใหญ่ด้วย เจอไหนว่างก็สับเลยตอนแรกก็ทำเป็นแถวๆดีนะฮะตอนหลังๆนี่เจอกล่องไหนว่างก็จับใส่ไปหมดเลยมั่วไปหมดแต่คนปลูกคนเดียวจำได้ฮะอันนี้เก็บที่นี้ฮะ นี่ cos Green cos นี่ red coral red oak เนี่ยอันนี้เก็บอันนี้ต้นอย่างเงี้ยเก็บที่นี้เปลี่ยนน้ำ แล้วก็ green oak นะฮะแล้วก็จะแปลงนู้นแหละฮะเนี่ยนี่คือสวน ข้างในของผมนี่คือโรงเก่า ก็ใช้จนกว่าไม้ยูคาจะ ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวเสร็จแล้วผมถึงจะเปลี่ยนคุมใหม่หมดก็คือเป็นเหล็กคุมเหมือนอย่างโรงใหม่อันนี้โรงใหม่ของผมเปิดออกมาทางนี้ โรงใหม่ผมก็ปลูกไปได้3โรงแล้วเดี๋ยววันนี้จะปลูกโรงนี้ เนี่ยครับอันนี้โรงใหม่เห็นไหมฮะ ที่แยกเป็นอย่างนี้เพราะว่า ไม่อยากให้มันติดเวลามีเพี้ยมีหนอนเนี่ยกลัวมันจะติดพร้อมกันนี่โรงใหม่ปลูกค้าๆกันไปทดลองดู กับกล่องที่เราทำให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง นะครับจากเดิมที่มันขนาด60 คูณ 60อันนี้ก็อีกโรงหนึ่งเห็นไหมฮะ สีสันสวยดีแทบไม่ค่อยเป็นเชื้อรานะครับเพราะว่า เมื่อมันไม่โดนน้ำอ่ะเมื่อมันไม่มีละอองน้ำโดนเยอะมันก็จะไม่ค่อยเป็น นี่ฮะผมเฝ้าดูอยู่แต่ว่ามีหนอนนะทั้งที่มีมุ้งขนาดนี้นะยังมีหนอนเข้าไปในนะเพราะว่าใต้อาจจะมีหญ้าเงี้ย ผมฉีดแล้ว โอเคอันนี้คือสวนผม เรามาดูนี่นิดเดียวฮะ เพาะเมล็ดลงเพาะเมล็ดนี่วันนี้ผมก็เพิ่ง ผมจะเพาะอาทิตย์หนึ่งประมาณ1,000 กว่าต้นอ่ะ 1,100 1,200 ต้นนี่แหละอยู่ประมาณเนี้ย อันนี้คือชุดที่ผมจะปลูกในโรงใหม่เนี่ยเหลืออีกแค่3ประมาณ9 1 9 2 8 3 27เกือบ300ต้น ในโรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมน้ำโอเค อัปเดต เช้านี้ฮะ